เดี๋ยวมาดู สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่อง สามพัน นะฮะ คันนี้เกียร์ธรรมดา คอกซิ่งนะครับ สเต็ปใช้งานนะฮะ ควันบางๆครับ แต่ตัดลั่นนะฮะ ดูแรงม้านะครับ คันนี้สเต็ปใช้งานนะครับ ไม่จูน boost นะฮะเหนียวเหนียวนะครับ แรงม้าเดิม ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจูนขึ้นมา สองร้อยสิบสี่ แรงบิด ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ อ่า ก่อนจูนหลังจูนนะครับ แตกต่างชัดเจนนะฮะ นี่ขอใช้งานนะครับ safe safe นะฮะ จัดให้นะครับ